Mute your mic. So, good morning, everyone.
Hello.
How are you today?
ครูคะเสียงครู
I'm good.
ร้อน
I'm fine, thank you.
ค่ะ
And you?
I am good, thank you. So, alright, today we will learn about uh, present simple tense. Have you ever learned about this before?
Uh, yes, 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 yes. No, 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 no. No.
Never? You never learned about this grammar, present simple tense?
Never.
You never learned?
ฮะ มันชื่ออะไรนะครับครู
Simple ค่ะ present simple tense คือ subject บวก verb ช่องที่หนึ่งกริยาที่เติม s หรือ es
อ๋อ เคยเรียนครับ
อ่าโอเค So today I'm gonna review you a little bit of uh, how to use present simple tense, and then we're gonna play the games.
Yes, I like to
Okay, let's start. Ah, this is the structure of present simple tense. The subject with uh, verb one. Verb one is the verb that uh, not add s or es. Do you understand? Verb ช่องที่หนึ่งนะคะคือ verb ที่ไม่มีการเติม s หรือ es นะคะ แต่จะมีการเติม s หรือ es นั้น ในบางประธานที่เป็นประธานเอกพจน์นะคะ จะเติม s หรือ es นะคะ Example subject I, you, we, they, eat and go. You can you can write the subject eat and go without add s or es if the subject is I, you, we, they. But if the subject is he, she, or it, you have to put s or es. And now let's see. Okay, and now let's see uh, how to add s or es with the subject. อ่าหลักการเติม s หรือว่า es นะคะ ประธานเอกพจน์ กริยาเติม s หรือ es นะคะ ประธานบวกกริยาช่องที่หนึ่ง ถ้าหากว่าประธานเป็นเอกพจน์ กริยาต้องเติม s หรือ es แล้วแต่กรณีอ่าการเติม s หรือ es ในคำกริยา present simple tense มีหลักที่จะต้องจำดังนี้นะคะ เติม s ในคำกริยาทั่วไปอย่างเช่น come come ถ้าหากว่าเป็นประธานประธานเป็น he นะคะ นักเรียนก็เติม he comes Cut cut ที่แปลว่าตัดนะคะ นักเรียนก็เติม s ลงไปเลย He cuts He cuts the paper. อ่า next one drink นักเรียนก็เปลี่ยนเป็น He drinks milk. He drinks milk. อ่า next one ค่ะ feel feel นักเรียนก็เติม He feels good. He feels good. อ่า next one นะคะ eat นักเรียนก็เติม He eats breakfast. He eats breakfast. And next one ค่ะ กริยาเป็นคำว่า swim ถ้าหากว่าประธานเป็น he นั่นก็เป็น He swims in the afternoon. He swims in the afternoon. อ่า อ่า ต่อไปนะคะ เติม es หลังคำกริยาที่ลงท้ายด้วย s sh ch x z o นะคะ อ่า อย่างเช่นคำแรกนะคะ catch
Cat.
catch อ่าฮะที่แปลว่าจับเนาะ
Cat.
มันลงท้ายด้วย ch นะคะ นักเรียนก็เติม es ข้างหลังได้เลย Catches. He catches the cat. เขาจับแมว He catches the cat. And next one kiss kiss นะคะ ลงท้ายด้วย s ลงท้ายด้วย s เนาะ ก็เติม es ได้เลย He kiss He kisses his girlfriend. He kisses his girlfriend. เขาจูบแฟนของเขาอ่าต่อไป miss miss นักเรียนก็เติม es ได้เลย เพราะว่ามาลงท้ายด้วย s ใช่ไหม ก็เป็น He misses his parents. He misses his parents. เขาคิดถึงพ่อแม่ของเขามากอ่าต่อไป teach teach นักเรียนก็เติม es ได้เลย เพราะว่ามาลงท้ายด้วย ch นะคะ ก็เป็น Teacher Geek teaches four slash two. Teacher Geek teaches four slash two. อ่า แปลว่าคุณครูกิ๊กสอนชั้นป สี่ทับสองอ่า ต่อไป watch นักเรียนก็เติม es ข้างหลังได้เลย เพราะว่ากริยาลงท้ายด้วย sh นะคะ She washes her car. She washes her car. เธอล้างรถ ต่อไป buzz buzz กริยาลงท้ายด้วย z นะคะ นักเรียนก็เติม es ได้เลยเป็น buzzes แปลว่าส่งเสียงหึ่งเนาะ ต่อไป fix fix แปลว่าซ่อมนะคะ ลงท้ายด้วย x นะคะ นักเรียนก็เติม ex ได้เลยเป็น fixes เนาะ ต่อไปคำว่า mix ที่แปลว่าผสมเนาะ ลงท้ายด้วย x นะคะ นักเรียนก็เติม es ลงไปเลย mixes ต่อไป go ลงท้ายด้วย o นะคะ นักเรียนก็เติม es goes goes ต่อไป do นะคะ ลงท้ายด้วย o นักเรียนก็เติม es แต่อ่านเป็น does does นะคะ does โอเค next one อ่าคำกริยาที่ลงท้ายด้วย y จะมีสองแบบนะคะ หน้า y เป็นสระ a e I O U ให้นักเรียนเติม s ไปได้เลย อย่างเช่นคำว่า buy คำแรกนะคะ buy หน้า y เป็นตัว u ใช่ไหม แล้วตัว u คือสระในภาษาอังกฤษนะคะ ดังนั้นนักเรียนก็เติม s ลงไปได้เลยนะคะ He buys the toy. He buys the toy. เขาซื้อของเล่นอ่า Next one play play หน้า y เป็นตัว a ตัว a ก็คือเป็นสระใช่ไหม ก็คือเติม s ได้เลยอ่า He plays play อะไรดี He plays
Game.
the game. Yes, he plays the game. Or she plays pop it. อ่า
Okay.
Next one say say is mean พูดนะคะ say อ่า หน้า y เป็น a ดังนั้นเติม s ได้เลย He says the word. He says the word. อ่า เขาพูดคำ ต่อไป pay นะคะ หน้า y เป็นตัว a ก็คือเติม s ได้เลย pays ต่อไป stay stay แปลว่าพักเนาะ หน้า y เป็นตัว a นะคะ ก็เติม s ไปได้เลย stay เนาะ ต่อไป obey obey แปลว่าเชื่อฟัง อ่า ในห้องนี้ who is obey your parent? Do you obey your parent? อ่า Diamond is obey your parent.
เชื่อฟังพ่อแม่ก็อยู่แล้วอะครับเนี่ย
อ่าเราทุกคนต้องเชื่อฟังพ่อแม่นะคะ I obey my parent. You can say I obey
คน เดียวที่โอเบ
my parent. นะฮะต่อไป survey survey แปลว่าสำรวจเนาะ เติม s ได้เลย เพราะว่าหน้า y เป็นตัว e ตัว e เป็นสระนะคะ เติม s ลงไปได้เลย surveys สำรวจเนาะ ต่อไป enjoy enjoy แปลว่าสนุกเนาะ หน้า y เป็นตัว o ดังนั้นเติม s ไปได้เลย enjoys and next one นะคะ destroy destroy แปลว่าทำลายเนาะ อ่ะโอเค destroy หน้า y เป็นตัว o นะคะ ดังนั้นนักเรียนก็เติม s ลงไปได้เลย destroys อ่า ต่อไป โอเค แต่ถ้าหน้า y เป็นพยัญชนะ ให้เปลี่ยนตัว y เป็นตัว i แล้วก็เติม es นะคะ อย่างเช่นคำแรก fly fly หน้า y เป็นตัว l ตัว l เป็นพยัญชนะใช่ไหม เพราะฉะนั้นนักเรียนก็เปลี่ยน y นะคะ ไม่ต้องเขียนตัว y นะ ให้เปลี่ยนตัว y แล้วเติม I E S ลงไป แต่ก็อ่านเหมือนเดิมค่ะ flies flies she flies to America. She flies to America. อ่า
She fly to America.
Okay, now it's time to play game.
Play game.
ป๊อปแคท
เย้ป๊อป
No, not
เอ
แค ท
no pop cat.
ป๊อปแคทจงเจริญป๊อปแคทจงเจริญ
ป๊อปแคทจบ
ฉันว่านะไดมอนด์เธอไปเป็นพระเจ้าดีกว่าไหม
พระเจ้า
ทำไมทำไม
มันไม่ใช่
ป๊อปแคทอะไร
ชอบป๊อปแคทมันตลกเหรอ มันตลกดีเหรอ
อ่ะ
อ้าปาก
อย่างงี้
มันมัน
I will open the
มือ
ฉันกดจนตาแดงเลย
video. Okay, everyone listen, listen. I will open the video clip for you twice time without the subtitle, and you have to listen carefully. And then we're gonna play the game in the third round.
This
Ah, put the word in order. The last one.
โอ้ The the
The
the
The ring.
the cock the cock
The ring.
The clock.
The cock and
the cock and the ring
the cock and the ring.
The cock and the ring.
The cock and the ring get he up.
and the ring get he up แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
The cock and the ring get he
แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
up.
ประกันหนึ่งหมื่นบาท
Correct,
Okay.
รับประกันหนึ่งหมื่นบาท
correct. หนึ่งพันพอ
เฮ้ยหนึ่งบาทพอ
หนึ่ง
Okay, let's see the answer. Let's see the answer.
หนึ่งบาท
หนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งสตังค์พอ
เดี๋ยว
เย้
ไม่รับประกันไม่รับประกัน
The clock rings and he get up.
The clock ring.
The clock
การไม่รับ
rings and he gets up.
อ้าวทำไมอ่ะ
Okay.
ยังไงอ่ะครู
บอกแล้วรับประกันศูนย์เปอร์เซ็นต์
ดีนะว่าไปศูนย์เปอร์เซ็นต์อ่ะถ้าไม่ได้ศูนย์ก็คือได้จ่ายหมดเลย
เช้า
แล้วนักบอกว่า ฉันไม่ได้นอนเลยวันนี้
เออ
เวลาพูดว่าฉันไม่ได้นอนเลยวันนี้
เช้าพอดี
Okay, your score is sixty percent.
โอ้
Sixty percent.
ยน้อยเกิน
โอ้ ครูฟิล์มค่ะ
Ah, you correct six slash ten. You correct six and then you wrong four.
โอ้ผิดตั้งสี่เลยอ่ะ
ครูฟิล์มค่ะเราเราถูกเท่าไหร่คะเราผิดเท่าไหร่คะ
ผิดสี่
Six. You correct six and then you wrong four.
สามทีแล้วครับ
อ๋อ
Play again teacher play again.
ดู
อ่าหมดเวลาแล้วนะคะ
ดูเวลาดูเวลาดูเวลา
Now it's time up.
มันสี่สิบ สามแล้วนะ
Okay, see you again.
โอเค
เฮ้ย
Goodbye.
วันนี้ไม่ได้เขียนวันนี้ได้แต่
Bye bye.
บ๊ายบายทุกคน
เล่น
Goodbye teacher.
บายบายทุกคน
Bye เดมอนสวัสดีค่ะคุณฟิล์ม
Goodbye คุณครูฟิล์ม สวัสดีค่ะคุณครูฟิล์ม
โอ้วันนี้ไม่ได้เขียน
บ๊าย
อะไรพลอยอะไรอะไร
แกจะเล่นเกมอะไรแกจะเล่นเกมอะไร
อะไร